ฝนเพิ่งหยุดไปค่ะทุกคน ฉ่ำเลยอากาศ ฝนตกในฤดูหนาวเนาะทุกคน ฝรั่งเศสบ้านชนบทตอนนี้ก็ประมาณ8 องศา 7-8 องศา แต่วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมา ปั่นพริกป่นเนาะ พริกป่นที่เอามาจากไทยหมดเกลี้ยงแล้วทุกคน แล้วมาอยู่เข้าปีที่2แล้วที่ฝรั่งเศสเนาะ หาพริกป่นยากก็เลยไปได้พริกแห้งที่ร้านเอเชียมาเนาะ ก็มาเดี๋ยวจะมาคั่วแล้วก็มาปั่น กินกว่าจะได้กลับไทยอีกไม่รู้เมื่อไหร่นะทุกคนเนาะ อันไหนทำเองได้ก็ทำเนาะ ไปทำพริกป่นกันดีกว่า พริกป่นหมดค่ะทุกคน หมดในต่างแดน แล้วก็ไม่รู้จะได้กลับไทยเมื่อไหร่เนาะ นุชได้พริกแห้งนี้มาจากร้านเอเชียค่ะทุกคน นุชก็เลยนำมาคั่วใส่เกลือนิดหน่อยเพื่อลดฉุนเนาะ เหมือนกับที่แม่เคยทำให้ดูตอนเด็กน้อยเนาะ โชคดีที่เราติดแม่เนาะ แม่ทำอะไรเราก็ได้เห็นแม่ทำให้เราดู เมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะได้เป็นพริกป่นมากินเนาะ โอ้ ต้องคั่วต้องจามกี่รอบกี่รอบ สมัยนี้มันก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนแต่ก่อนเนาะทุกคน เราก็ทำในวิธีง่ายๆ พริกป่นเนี่ยเป็นพริกที่นุชก่อนเนี่ยนุชนำมาจากไทยทุกคนมันก็หมดเนาะทุกคนเนาะ ไปดูว่านุชทำยังไง นุชก็ทำวิธีในแบบฉบับของสมัยใหม่เนาะ อย่างแต่ก่อนคือก็ดูแม่นั่งตำนั่งจามไปเนาะทุกคน ขอบคุณวิชาแม่ศรีเรือนจากคุณแม่ของนุชเองนะคะทุกคน ไปคั่วพริก แล้วก็ปั่นพริกกับนุชเลยจ้า จริงๆก็คั่วเสร็จแล้วแหละ ถ้าตามวิดีโอเนาะ นุชก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมาย เพราะมันฉุนมากเลยทุกคน ไปด้วยกัน สู้ด้วยค่ะเด้อ ก็ได้อยู่ โอเค เห็นในวิดีโอนี่คือนุชก็จะปั่นให้ละเอียดที่สุดเท่าที่นุชทำได้นะทุกคน เพราะที่เอามาจากไทยนี่คือเป็นพริกที่เป็นพริกแดงจินดาพริกมาจากไทยเลยเนาะ แล้วเราก็ พี่สาวทำให้เนาะ แกก็ตำของแก ทำตาม ที่แกทำมาให้เนาะ ก็หมดแล้ว นุชเอามาประมาณ2กิโลเนาะหมดแล้ว เกือบ2ปีที่นุชมาอยู่ที่ฝรั่งเศสมันก็หมดเนาะทุกคนเนาะ ส่วนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ได้กลับไทย เราก็ทำอันไหนได้เราก็ทำไปเลยทุกคน ตอนนี้ก็คือจามน้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยฉุนฉุนมันฉุนตอนคั่วไม่เท่าไหร่ พอตอนมาปั่นแล้วทีนี้โอ้โห ความแบบความพริกมันกลิ่นมันเสยขึ้นจมูกพี่น้องเอ้ยจามจน <laughs> น้ำตาไหลกันเลยทีเดียวไปดูว่านุชละเอียดตำละเอียดโอ้ยพูดผิดบ่แม่นตำ <laughs> ปั่นละเอียดแค่ไหนไปดูกันเลย ก็จะทำปั่นละเอียดให้ละเอียดที่สุดอะทุกคนเนาะเอาไว้กินได้นานๆ หลังจากนี้ก็ถ้าไม่รู้ถ้าได้กลับไทยก็จะเอามาจากไทยเลยทุกคนเนาะจะให้ดีก็บอกว่าจะให้พริกหอมก็ตำเนาะทุกคนเนาะแต่เราก็เลือกที่วิธีที่ง่ายและเร็วที่สุดค่ะทุกคน ละเอียดหน่อยเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็ได้พอละเอียดประมาณนี้ค่ะทุกคนพริกที่นุชซื้อมาก็ประมาณ400กรัมนะทุกคนนะก็ปั่นได้ประมาณนี้เนาะไม่เต็มกระปุกไม่เป็นไรเนาะพอได้กินอยู่เนาะ เดี๋ยวเรา กินหมดเราก็ทำใหม่ก็ได้นะทุกคนเนาะ ละเอียดประมาณนี้มันก็แซ่บอยู่เด้คนชิมแล้วมันก็เผ็ดอยู่แต่มันไม่เผ็ดเท่าพริกแดงจินดาบ้านเราเนาะ ก็ได้อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะอันไหนที่สะดวกก็ทำได้ทำเลยอันไหนที่ไม่เคยทำแล้วก็ไม่เป็นก็ฝึกทุกคน <laughs> นุชก็มาทำกับข้าวทำนู่นทำนี่ทำอะไรด้วยตัวเองที่ต่างแดนเนี่ยทุกคนวิธีการอยู่ที่ต่างแดนทำให้เราเติบโตได้ก็เนี่ยค่ะ ใครมีลูกมีหลานก็ส่งมาเรียนต่างแดนเด้อทุกคนเด้อเขาก็จะได้เติบโตในอีกระดับหนึ่งเนาะ <laughs> <laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคนได้ไม่มากแต่ก็ได้อยู่นะไป ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อมานุชก็จะ ปั่นพริกให้ได้ประมาณนี้ได้ไม่มาก พอได้กินอยู่เนาะทุกคนเนาะพอได้ตำแจ่วตำแซ่บแซ่บๆหน่อยทำราบทำ หลายๆเมนูเลยค่ะทุกคนคนไทยในต่างแดนจะเข้าใจดีเนาะว่า พริกสำคัญกับเรามากแค่ไหนประมาณนี้ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อหลังจากนี้นุชมี ทำอะไรในต่างแดนอีกวิถีชีวิตในต่างแดนของนุชเองสะใภ้ฝรั่งเศสบ้านชนบทนุชจะมาแบ่งปันอีกนะคะขอบคุณหลายๆขอบคุณที่รับชมและติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุน ช่อง Sunisa สะไภ้ฝรั่งเศสอันนี้พูดไปก็สำลักพริกไปนะทุกคนนะ <laughs> เป็นการปั่นพริกที่ จามแล้วก็น้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหล <laughs> ตามนั้นค่ะทุกคนใครมีวิธีที่ทำให้ ไม่ฉุนมากก็มาแบ่งปันกันได้เด้อทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะสวัสดีค่ะ